สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนี้ให้งานที่ง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ในแวดวงของตัวเอง อยู่ในสังคมของตัวเองจริงๆเลยนะคะ มาสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเรื่องกันนิดนึง ออกจากครอบครัวก่อนนะคะลองดู ออกจากครอบครัวก่อนนะคะ เนี่ยคราวที่แล้วแค่นี้เอง ง่ายมากเลย ใครๆก็อยากอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น ใครๆก็อยากอยู่ในครอบครัวที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อยากอยู่กับครอบครัวที่ไม่ทะเลาะกันนะคะ มาเราดูเรื่องต่อไปกันนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านสังคมบ้าง เมื่อกี้เราอยู่ในแค่ครอบครัวนะคะ สัปดาห์ที่แล้วอยู่ในแค่ครอบครัวนะคะ ตอนนี้เราจะมาอยู่ว่าถ้าเกิดเราออกนอกบ้านมาแล้วเนี่ย เราจะมาเจอกับสังคม สังคมจะมีอะไรให้อะไรกับเราบ้าง เมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมของเพศชายและเพศหญิงได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงเพศชายเพศหญิงด้านสังคมนะคะ ไม่ใช่ด้านเพศนะคะ ด้านสังคมนะคะ การปฏิบัติตนต่อการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมได้เหมาะสมด้วยนะคะ ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร แล้วก็เห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมด้วยว่าช่วยเราได้อะไรเราได้เนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในสังคมแล้วอะ ดูนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ การแคมปิ้งเรียกว่าการเราไปค่ายเนี่ย เราออกนอกครอบครัวละ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ การเข้าค่ายทำให้เราหนึ่ง รู้จักตัวเอง แน่นอนรู้จักแน่เลยว่าเราไปค่ายเนี้ย มันเป็นยังไง เช่นถ้าเกิดเราไปค่ายเกี่ยวกับท่องเที่ยว เราต้องดูแลตัวเอง ใช่ไหมคะ เนี่ยสังคมสอนเราละ เราออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนี่ ต้องดูแลตัวเอง ให้รอดและปลอดภัย เห็นไหมคะ อ้าว ต่อไปอันนี้สังคมกีฬาค่ะ ข้างล่าง ดูข้างล่างก่อนนะคะ เป็นสังคมกีฬา คือเพื่อนกลุ่มที่เป็นนักกีฬา สมมติว่าเราอะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนกีฬา เพื่อนเล่นกีฬาอะไร เราก็มักจะเล่นแบบเขานั่นแหละ และเราก็เก่งเหมือนเขาเลย นะคะ ซึ่งเราอาจจะเก่งหลายๆประเภทก็ได้ นะคะ อันนี้คือเพื่อนนักกีฬาสร้างอะไรในสังคมนี้ สร้างการมีน้ำใจให้อภัย การแข่งขัน การยินดีด้วยความอะไรคะ เต็มใจ พอใจนะคะ อ๋อ นี่สังคมนี้ น่าอยู่ อ้าว ต่อไปนี่สังคมนี้ สังคมอะไรคะเนี่ย สังสรรค์ทานอาหาร เขาเรียกว่าสร้างสังคมนี้สร้างให้เราเกิดความอะไรคะ มีคนเป็นคนยังไงคะ คนแฮปปี้ คนมีความสุข ส่วนมากจะอยู่ในสังคมนี้ซะเยอะนะคะ หมายความว่า สังคมตรงนี้ ถามว่า จะมีเฉพาะ happy อย่างเดียวไหม ไม่หรอกค่ะ แต่ว่ามันมีการรวมตัวกันนะคะ ดูแลกันช่วยเหลือกัน มีความสุขสนุกแล้วจะ คือชอบอะไรที่มันเหมือนกัน เขาก็จะมาอยู่รวมกัน นี่คือภาพสังคมของข้างนอกตรงนี้นะคะ ต่อไปนี้ค่ะ อันสุดท้ายเป็นสังคมที่เกี่ยวกับอะไรคะ การคบเพื่อนต่างเพศด้วยนะคะ หรือเพศเดียวกันหรือต่างเพศที่เป็นเพื่อนกันที่สนิทกัน อาจจะมีสนิทกันเป็นกลุ่ม หรือสนิทกันเป็นแค่2คนเรา อย่างนี้นะคะ ถามว่าทั้ง4อย่างเนี่ยที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ย เด็กๆเป็นทั้ง4อย่างได้ไหมคะ เข้าไปอยู่ในสังคมแล้วเจอทั้ง4อย่างเลยไหมคะ เจอแน่ๆค่ะ ทั้ง4อย่างนี้เลยค่ะ เจอแน่ๆค่ะนะคะ ไม่มีใครที่ต้องหมกตัวอยู่คนเดียวนะ ถ้าออกมาแล้วอะออกมาข้างนอกแล้วมานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีอะค่ะ ส่วนมาก ถ้าออกมาเข้าสังคมข้างนอกแล้วเนี่ย เราก็จะพบเจอภาพพวกนี้ตลอดเวลา ที่โรงเรียนเราเนี่ยเจอประจำ โดยเฉพาะชั้นเรานี่แหละ <laughs> ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเพศด้านสังคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆดูนะคะ เด็กๆอ่านข้อความดูซิ เป็นเนื้อหานะคะ เห็นความสำคัญและใส่ใจต่อความรู้สึกของเพื่อนมากๆเลยกลุ่มนี้ลองดูการโต้ตอบกัน อันนี้การโต้ตอบนะคะ เธอเดี๋ยววันนี้เราขอกลับเร็วนะ เรามีธุระกลับที่บ้าน โอ๊ย แต่เรายังทำการบ้านไม่เสร็จเลยอะเราอยากให้เธออยู่เป็นเพื่อนก่อน เพื่อนก็จะบอกว่า ก็ได้นะ เดี๋ยวเราบอกคุณแม่ว่าเราไม่ไปละ ไม่ไปแล้ว เห็นไหมคะ หัวข้อนี้ก็คือ เห็นความสำคัญและใส่ใจต่อความรู้สึกของเพื่อนมากมากเลย ในสังคมเพื่อนที่ทำให้เกิดความเอื้ออาทรต่อกันนะคะ ในสังคมนี้นะคะ มีความเห็นใจและใส่ใจนะคะ <coughs> คนเราที่จะสามารถใส่ใจใครได้ ก็แสดงว่าเป็นคนที่ จิตใจดีประมาณหนึ่งละนะคะใส่ใจเพื่อนนะคะ แต่ถามว่าถ้าเกิดเพื่อนบอกว่า อยู่เป็นเพื่อนเราก่อนสิ เรากินเหล้าอยู่อ่ะเงี้ย อยู่ไหมคะ เราต้องรู้นะคะเพราะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเพื่อนก็แนะนำไปในทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่อยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนต้องชวนกลับบ้านนะคะ ต้องชวนกลับบ้าน ต่อไปค่ะ เอาเหตุการณ์นี้บ้าง การแต่งกายตามเพื่อน มีใครบ้างชอบแต่งกายแบบเพื่อน แต่คุณครูเห็นนะคะ ชั้นนี้แหละ เพื่อนมีกิ๊บติดผม เพื่อนมีอะไรนะที่ติดบังผมร่วงกันผมหล่นลงมาเนี่ยก็จะมีอยากมีเหมือนเพื่อนเลย แต่งกายตามเพื่อน ลองดูนะคะ ลองดูบทสนทนาสิ เธอเราชอบชุดนี้ของเธอจังเลยอ่ะ เธอซื้อที่ไหนหรอ เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย ปกติเธอไม่ใส่แบบนี้นี่นา แต่ถ้าเธอสนใจเราพาไปซื้อได้นะ นี่เพื่อนสนับสนุนเลยนะคะ ชอบมีคนแต่งกายเหมือนกัน ได้เราอยากได้ชุดนี้บ้างจังเราต้องดูดีเหมือนเธอแน่เลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะชอบแต่งกายเหมือนกันใครอยู่ในกลุ่มเดียวกันเราจะรู้เลยสังเกตเนี่ยบางคนนะ แต่งคนละสีก็จริงอะแต่รูปแบบคืออาจจะเป็นลวดลาย มีกิ๊บเหมือนกันมีโบเหมือนกันอะไรเงี้ยคล้ายๆกันได้นะคะ <laughs> ส่วนมากเป็นแบบนี้โดยเฉพาะเพื่อนผู้อะไรคะผู้หญิง จะเป็นมากเลยการแต่งกายตามเพื่อนเนี่ยเอาข้อต่อไปค่ะ การใช้สิ่งของตามเพื่อน อันนี้สำคัญมากเลยก่อเกิดความสิ้นเปลืองสุดๆค่ะนี่เราซื้อมือถือเครื่องใหม่มาด้วยแหละว้าวสวยจังเลยเราอยากได้บ้างจังเย็นนี้ต้องกลับไปขอคุณพ่อแล้วล่ะแต่เธอก็เพิ่งซื้อเครื่องนี้เมื่อ3 เดือนเองก่อนเองนี่นาเห็นไหมเกิดความสิ้นเปลืองไหมคะ ดังนั้นการใช้สิ่งของตามเพื่อนก็ต้องเลือกด้วยนะคะบางอย่าง ถ้ามันเหลือ หรือเกินกำลังของเราเกินกำลังของผู้ปกครองก็ต้องยับยั้งชั่งใจนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกันมักจะใช้สิ่งของที่เหมือนกัน เช่นซื้อยางลบมาลายเนี้ยสวยมากเลยบางคนใจดีใจดีซื้อมาแล้วก็มาแจกเพื่อนด้วยเพื่อจะได้เพื่อนมีเหมือนเราแต่บางคน ก็ซื้อมาแค่อันเดียวคราวนี้พอเพื่อนอยากได้ก็จะไปหาซื้อมาเพื่อจะให้เหมือนเพื่อนเหมือนกันในกลุ่มนะคะแต่ต้องไม่เกินกำลังของเราหรือเกินกำลังของคุณพ่อคุณแม่ต้องดูที่ความเหมาะสมแล้วก็กาลเทศะด้วยนะคะ ยังมีอีกนะคะอีก4อย่างคือการใช้คำพูดตามเพื่อน เป็นไหมคะ เพื่อนชอบพูดแบบเนี้ยเราก็จะพูดตาม ไม่เอาหรอกพอพูดกับใครก็ฉันก็ไม่เอาหรอกเหมือนกัน <laughs> เลียนแบบกันนะคะถ้าทางเพื่อนพูดแบบนี้ดีจังแจ๋วแจ๋วก็อะไรเงี้ยหรือบางทีก็โอเคโอเคเงี้ยเพื่อนกลุ่มนั้นก็จะโอเคโอเคชอบใช้คำพูดนี้เหมือนกันนะคะเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีความชอบคล้ายกับตนเองเช่นเราชอบเล่นกีฬาเราก็มักจะไปหาอยู่กลุ่มเพื่อนที่เขาเล่นกีฬาเหมือนกันใช่ไหมคะหรือเราชอบร้องเพลงเราชอบเต้น กลุ่มนี้จะเต้นเก่งเราก็จะไปหากลุ่มเพื่อนที่เป็นเต้นเต้นเหมือนเรานะคะนี่คือเลือกเข้ากลุ่มเพื่อนที่มีความชอบคล้ายกัน ต่อไปนะคะต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนี่ในสังคมอ่ะคือเวลาเราพูดก็อยากให้มีคนฟัง ในกลุ่มเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนกลุ่มของเราอ่ะพอเราพูดปุ๊บเบหน้าหนีกันหมดเลยเราอยากอยู่กลุ่มนั้นไหม ก็ไม่อยากอยู่นะคะก็คือต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนนะคะต่อไปต้องการเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนคู่คิดคอยรับฟังและช่วยแก้ปัญหาถึงแม้การแก้ปัญหาของเด็กๆจะดูไม่ เยอะไม่ยุ่งยากมากแต่ก็ต้องการค่ะเราต้องการมีเพื่อนนะคะดังนั้นมีกี่ข้อคะเนี่ยที่ครูพูดมามีกี่ข้อคะเนี่ย มีอะไรบ้างคะมีความเห็นอก มีอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับสังคม เวลาเราออกมาอยู่ในกลุ่มเพื่อนเห็นความสำคัญและใส่ใจต่อความรู้สึกของเพื่อนมากต่อไปการแต่งกายตามเพื่อนนะคะต่อไปการใช้สิ่งของตามเพื่อนต่อไปอีก4อันนี้คือนี่เห็นไหมคะการใช้คำพูดการเลือกเข้ากลุ่มต้องการที่ยอมรับแล้วก็ต้องการเพื่อนสนิทเพื่อนคู่คิดนะคะ อันนี้วิธีเลือกคบเพื่อน ก็คือ มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันรู้จักให้อภัยกัน ชักชวนเราไปในทางที่ดีมีความจริงใจต่อกันรู้จักตักเตือนเมื่อเพื่อนทำผิด ให้กำลังใจกันเอาเปรียบเพื่อนรู้จักแพ้ชนะและฝ่ายผลเด็กๆคิดว่าอันไหน ที่ เราไม่อยากเลย อะไรคะอันไหนคะเอาเปรียบเพื่อนนะคะซึ่งเราไม่อยากให้เพื่อนมาเอาเปรียบเราเราก็ไม่ควรเอาเปรียบเพื่อนนะคะ ที่เหลือเป็นไงคะ ที่เหลือเป็นไงโอเคใช้ได้หมดเลย วิธีเลือกคบเพื่อนไม่ใช่เอาเปรียบเพื่อนเนี่ยไม่ได้นะคะ ดังนั้นมีหนึ่งข้อที่เราไม่ควรทำก็คือเอาเปรียบเพื่อนอ้าวอย่าเขียนมานะ <laughs> สรุปบทเรียนนะคะการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมในช่วงวัยของนักเรียนจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนนะคะควรเลือกคบเพื่อนที่ดีและก็ควรจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับผู้อื่นด้วยนะคะอย่าหวังแต่จะได้จากเพื่อนแต่เราต้องให้เพื่อนด้วยให้ความเป็นเพื่อนที่ดีนะคะไม่เอาเปรียบเพื่อนนะคะต่อไปค่ะ เด็กๆดูนะคะงานอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยกิจกรรมวันนี้นะคะครูพอดีก๊อปมาจากไอ้ทาง Google มาการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมมีกี่อย่างคะเมื่อกี้คุณครูบอกไป มีประมาณ 7 อย่างเด็กๆเขียนเป็นข้อมา แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองคืออะไรเด็กๆเขียนเป็นข้อนะคะไม่ต้องทำตารางแบบนี้ก็ได้นะคะเขียนเป็นข้อ1เช่นการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นใช่ไหมคะเด็กก็จะตอบว่าที่เกิดขึ้นกับตัวเองคืออะไรคะ เราเคยไปเห็นอกเห็นใจใครไหมเห็นใจเพื่อนบ้างไหม อ้าวคิดมาตามข้อคุณครูให้ไว้ข้างบนนี้นะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมใช้สิ่งของตามเพื่อนเคยไหมใช้คำพูดตามเพื่อนเคยไหมอะไรเงี้ยค่ะตามนี้นะคะให้เอามาเขียนเป็นข้อๆมาแล้วก็เว้นตอบเว้นตอบไว้ไม่ต้องทำเป็นตารางก็ได้จะได้ไม่เป็นภาระมากนะคะแล้วก็ให้รีบส่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณครูเก็บคะแนนเยอะมากเลย ช่วงนี้นะคะก็จะมีบางคนนะคะบางช่องยังไม่มีแต่คุณครูก็คิดว่าเดี๋ยว เด็กๆก็คงจะทำส่งกันมานะคะแต่ถ้าใครได้คะแนนน้อยๆก็ตามนั้นนะคะ เพราะว่าเราเก็บเป็นปีเนาะเฉลี่ยกันไปอาจจะมีการ เทสนอกรอบนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด แล้วก็เด็กคนไหนที่ไม่ได้เข้าเรียน คือไม่ได้ส่งงานในไลน์กลุ่ม อาจจะมีงานมาเป็นเล่มให้คุณครูส่งทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆนะคะก็ดูได้แต่อาจจะแบบโอ้ยไม่มีโทรศัพท์มาถ่ายรูปส่งโทรศัพท์ไม่ค่อยดีถ่ายรูปก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ไม่ว่างเงี้ยค่ะเอาทำเป็นเล่มมา แล้วก็อย่าลืมเอามาส่งที่ห้องให้คุณครูนะคะ ถ้าคุณครูไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยสามารถวางที่โต๊ะได้คุณครูจะเช็คทุกคนเลย สังเกตดูคุณครูจะเช็คทุกวันนะคะ เว้นถ้าเป็นอะไรที่เป็นคำตอบเป็นข้อสอบเป็นอะไรเงี้ยคุณครูจะขอเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไปเฉลยตอนปลายสัปดาห์ของสัปดาห์นั้น เพื่อกันการลอกกันนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมสัปดาห์หน้าสอบแล้วนะคะ จะใช้ Google Form ทั้งหมดนะคะ มีข้อสอบไม่เยอะนะคะ เด็กๆทำได้แน่นอน เพราะคุณครูใช้เอาข้อสอบจากในไลน์ที่คุณครูสอนนี่แหละค่ะ โอเคนะคะทำงานนะคะ งานไม่ยากค่ะลูก ไม่มีการผิด แต่ถ้าเด็กๆจะผิดก็คือเขียนลายมือไม่สวย เขียนตกหล่น อันนี้ผิดแน่ๆคุณครูหักคะแนนเลยนะคะเนี่ยเพราะถือว่าอยู่ชั้นอะไรแล้วคะป.5 แล้วนะคะ โอเคทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ